ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ เป็นวันอาทิตย์ เราเดินทางออกจากเมืองเบอร์ลิน ตอน แปดโมงครึ่ง ระยะทาง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพื่อมาเมืองชเวลิน นะนี่คือเมืองชเวลิน ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงาม และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ที่เห็นนี่คือวิหารชเวลินนะครับ คล้ายๆเป็นโบสถ์หรือเป็นวิหารประมาณนี้ เมืองเชเวลิน เนี่ยเราก็จะเข้าไปเยี่ยมชมโบสถ์เชเวลินที่อยู่ด้านในหันหน้าก่อน